ขณะเดียวกันที่ด้านอลิสเธอก็ได้จับดาบวิ่งขึ้นไปบนซากปราสาทแจบเบอร์วอกกี้พยายามไล่ตามอลิสขึ้นไปด้านบนจนกระทั่งอลิสสามารถขึ้นไปบนยอดปราสาทได้เธอกระโดดขึ้นคอของแจบเบอร์วอกกี้พร้อมกับโดนเหวี่ยงไปมาจนร่างลอยขึ้นด้านบนทำให้อลิสมีโอกาสจะฆ่าแจบเบอร์วอกกี้เธอจับดาบให้แน่นแล้วง้างฟันใส่หัวของมันจนร่างหัวขาดตกลงสู่พื้นดินและทำให้ราชินีขาวเป็นฝ่ายชนะในครั้งนี้ทหารของราชินีแดงต่างวางอาวุธลงอัศวินทุกคนไม่ฟังคำสั่งของราชินีแดงเพราะตอนนี้ราชินีขาวได้ครองบัลลังก์แทนราชินีแดงเป็นที่เรียบร้อยและด้วยความผิดที่ราชินีแดงทำไว้กับวันเดอร์แลนด์ราชินีขาวจึงเนรเทศราชินีแดงกับสตีฟให้ไปที่เอาแลนด์และจะไม่มีใครเป็นมิตรกับราชินีแดงแม้แต่คนเดียวส่วนด้านอลิสที่ช่วยให้ราชินีขาวชนะศึกเธอก็ได้รับโลหิตแจบเบอร์วอกกี้จากราชินีโลหิตนี้จะช่วยให้อลิสกลับบ้านถ้าอลิสไม่ต้องการจะอยู่ที่วันเดอร์แลนด์